ครับสวัสดีครับ ผมเกรียงศักดิ์ เหรียญทองครับ ใน The Jungle Book ผมรับหน้าที่ให้เสียงตัวละครคือเสือที่ชื่อว่าเชียร์คาน
เมาคลีเหรอ มีการตั้งชื่อให้ซะด้วย ตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะเนี่ยที่สัตว์ไปรับเอาคนมาเลี้ยงในป่า
เชียร์คานคือเสือเราก็รู้อยู่แล้วเขาเป็นเจ้าป่า นะครับ ทั้งเสือทั้งสิงโตเนี่ยเขาจะเป็นเจ้าป่า เชียร์คานก็เป็นเจ้าป่าที่ ใครๆสัตว์ทุกตัวที่เห็นเขาก็ต้องเกรงขามเขาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเขาไม่พอใจขึ้นมาก็อาจจะถึงตายได้ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ คือมีทั้งอารมณ์ดี อารมณ์ปานกลางแล้วก็อารมณ์ร้ายอยู่ในตัวเขา แต่เขามีความรู้สึกของเขาก็คือที่เรารู้สึกได้ก็คือว่า พอมีอะไรเข้ามา ผิดแปลกที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มของพวกสัตว์เนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติ ที่บรรดา เจ้าป่าก็จะต้อง พินิจพิเคราะห์ดูว่าคือใครมาทำไมต้องการอะไร และจะทำความเดือดร้อนมาสู่บรรดาเหล่าสัตว์ทั้งหลายที่ อยู่ในป่าเดียวกับเขาหรือไม่ประมาณนี้
มันห้ามไม่ได้จริงๆที่วันนี้ข้าจะได้กลิ่นแปลกประหลาดไม่ธรรมดา กลิ่นอะไร แทบจะเหมือนเลยกับกลิ่นของ ลูกคน
การให้เสียงเชียร์คาน คือ รู้สึกว่าผมจะขอฟังเสียง จะขอฟังเสียงจากตัวละครที่เขาพากย์มาเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย ฟังก่อน แล้วขอฟังว่าเสียงของเขาเป็นยังไงน้ำหนักเบาตรงไหนขึ้นลงตรงไหน เพราะว่าภาษาเขากับภาษาเรามันไม่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเรามีภาพประกอบอยู่แล้ว บางทีมันก็ต้องสลับกันบ้างสลับตำแหน่งว่าบางทีของฝรั่งเขาดุตรงนี้ แต่ของเราตรงนี้ไม่ต้องดุหรอก ธรรมดาก่อนแล้วก็ไปดุอีกอันหนึ่งแต่ว่าก็จะไม่ทิ้งบุคลิกของตัวละคร คือภาคเชียร์คานนี่ผมว่า ผมสบายนะ คือผมไม่ต้องแทบไม่ต้องดัดเสียงเลยอะแทบไม่ต้องดัดเสียงพอฟังเสียงหูปั๊บนี่ เที่ยวเดียวสองเที่ยวนี่โอเคเลย
ย้ายถิ่นล่าเหยื่อไป2-3 ปีสรรพสัตว์ล้วนลืมกฎเกณฑ์ไปซะสิ้น เอาเป็นข้าจะเตือนให้ว่าลูกคนจะโตเป็นคนเต็มตัวและพวกมันเป็นเผ่าพันธุ์ต้องห้าม
ที่อยากจะเชิญชวนให้ไปดูนี่คือจะได้เห็นทั้งหมด จะได้เห็นว่าความอลังการของการ ซ้อนภาพการทำภาพการให้เสียงและการทำเอฟเฟกต์การให้แสงคือมันสมบูรณ์แบบอะ ใครที่เป็นแฟนดิสนีย์อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ รับรองว่าสนุกตื่นเต้นแน่นอนนะครับ อย่าลืมไปดูพากย์ไทยด้วยนะครับ จะเข้าโรงภาพยนตร์ในวันที่ 13 เมษายนนี้ ทั้งในระบบ 3 มิติ IMAX 3 มิติ และ 4 มิติครับ อย่าลืมนะครับ ไปชมกันได้นะครับ